สวัสดีครับลุงจ่มสี่สามสามมาวิเคราะห์บอลให้ฟังแล้วพบกันทุกวันเวลาบ่ายสองก่อนอื่นเลยขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราครับ ไลน์ เอส ไอ ซี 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 สามสามสาม และกลุ่ม Facebook Live ดูบอลสดดูบอลฟรีทีเด็ดบอลบ้าดูบอลครับเข้ากลุ่มฟรีมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีทายสเต็ปสามทุกวันกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยส่วนของลุงจ่มเองก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยครับ เรามาดูบันทึกกรรมของลุงจ่มกันหน่อยครับทีเด็ดเมื่อคืนเป็นยังไงบ้าง สเต็ปแตกแบบปั้มๆมันคือเลือดกลับมาแล้วนะครับคู่แรกคู่หลักของเราคิโรนาครับยอดเยี่ยมครับเป็นผู้ท้าชิงตัวจริงแล้วนะครับแบบนี้เปิดบ้านชนะไปสามประตูต่อศูนย์คู่นี้สลับเต็งกินเต็มส่วนสกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า กินครึ่งคู่ต่อมาครับอัตแลนตาก็ยอดเยี่ยมครับ ชนะสี่ประตูต่อหนึ่งคู่นี้แตกทั้งเต็งแล้วก็สกอร์สูงครับส่วนคู่สุดท้ายดินาโมบูคาเรสต์ครับบุกไปชนะศูนย์ประตูต่อสองคู่นี้สลับเต็งกินเต็มส่วนสกอร์สูง สองจุดสองห้า เสียครึ่งทำให้ผลประกอบการเมื่อคืนบวก แปดพัน บาทผลประกอบการรวมบวก หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทสเต็ปเต็งแตกชุดใหญ่ครับบวก ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาทเฮ้ย สูงต่ำครับแตกเช่นกันแตกชุดเล็กครับเดนโมบูคาเรสนะครับเสียครึ่งสเต็ปไม่ตายครับมีเงินทอนบวก หนึ่งพันสิบเก้า บาท คืนนี้ครับคืนวันอังคารวันนี้มีเกมลีกกลางสัปดาห์นะครับที่เยอรมันบุนเดสลีกาจะมีเกมลีกเกมสุดท้ายก่อนที่จะเบรกหนีหนาวไปสามสัปดาห์ครับที่บุนเดสลีกาเนี่ยสถานการณ์ข้างบนตารางกำลังนัวเลยนะครับส่วนอีกลีกหนึ่งที่เตะกันคืนนี้ก็ที่สเปนครับลาลิก้าแน่นอนทุกคู่ไปดูไปลุ้นกันได้ที่บ้าดูบอลขีด เอช ดี ดอท คอม ทุกลีกทุกถ้วยทั่วโลกชัดเร็วแรงที่บ้าดูบอลขีด เอช ดี ดอท คอม กดติดตามใน YouTube รวมถึงช่องสำรองด้วยลุงจ่มลงลิงก์ไว้ให้หมดแล้วจัดให้จบครบวงจรที่นี่ที่เดียวสำหรับวันนี้ถ้าหลบให้เว็บล่มกับลุงจ่มสี่สามสามถ้าพร้อมแล้วลุยครับ มากันที่ทัศนวิจารณ์ประจำวันอังคารที่ สิบเก้า ธันวาครับคู่แรกไปกันที่เยอรมันครับเกมบุนเดสลีกาเป็นการเจอกันระหว่างแวร์เดอร์เบเมนครับจะเปิดบ้านเจอกับอาร์เบไลซิกครับคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนครึ่งจากตารางลีกนะครับมาดูที่ตารางลีกกันก่อนเจ้าบ้านครับเบเมนครับสิบห้านัดเก็บได้สิบห้าแต้มปัจจุบันอันดับที่สิบสี่ สิบสี่จากทั้งหมดสิบแปดทีมนะครับส่วนไลซิกครับทีมเยือนวันนี้อันดับที่สามของลีกตอนนี้ครับสิบห้านัดเก็บได้ทั้งหมดสามสิบสองแต้มครับก็ตามหลังเลเวอร์คูเซ่นครับอยู่เจ็ดแต้ม เบเมนเนี่ยเริ่มจะเท้าอุ่นๆหน่อยแล้วนะครับเพราะว่าเข้ามาใกล้โซนแดงเหลือเกินครับขณะที่ไลซิกเนี่ยก็ซุ่มตามอยู่เงียบๆครับโดยนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยเป็นเกมอุ่นเครื่องครับเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ แต่เกมที่เป็นทางการเกมล่าสุดเป็นเกมลีกที่บ้านของไลซิกไลซิกชนะไปสองประตูต่อหนึ่งคู่นี้สิบครั้งล่าสุดที่เจอกันเป็นไลซิกทำได้ดีกว่านะครับชนะไปเจ็ดครั้ง เจ้าบ้านครับแวร์เดอร์เบเมนในสองเกมล่าสุดของเบเมนครับสถานการณ์เนี่ยดีขึ้นนิดหน่อยนะครับหลังจากที่สะดุดกึกๆมาพักใหญ่เลยนะครับชัยชนะเหนือเอาส์บวกนะครับแล้วก็เกมล่าสุดที่เสมอกับเมืองเชกบัก สองสอง ทำให้เบเมนเนี่ยอยู่อันดับที่สิบสี่เหนือโซนอันตรายห้าแต้มครับเป้าหมายในฤดูกาลนี้ของเบเมนคือรักษาสถานะทีมในบุนเดสลีกานะครับเพื่อเล่นในฤดูกาลหน้าซึ่งจริงๆเบเมนเองเนี่ยโดยคุณภาพโดยรวมของทีมเนี่ยไม่ควรจะต้องอยู่ในกลุ่มนี้นะครับไม่ได้อยู่ในกลุ่มหนีตายน่าจะไปลุ้นครึ่งบนของตารางด้วยซ้ำแต่ด้วยการที่ขาดความสม่ำเสมอแล้วก็ฟอร์มเกมเยือนไม่ค่อยดีครับเบเมนจึงต้องจัดการตรงนี้ให้ได้ก่อน ผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแบนครับกองหลังเนี่ยของเบเมนหายไป สาม ตัวครับลีออนโลเปสอาร์มอสพีเพิลครับแล้วก็มาโคฟีเดลส่วนมิดฟิลด์หายไป หนึ่ง ตัวครับอาการบาดเจ็บนิโคไลเลฟ ทีมเยือนบ้างนะครับอาทีมเยือนอาร์เบไลซิกครับไลซิกเนี่ยเป็นหนึ่งในสโมสรเยอรมันที่ดีที่สุดในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมาครับพวกเขาเนี่ยกลายเป็นขาประจำของแชมเปี้ยนลีกครับและก็ปีนี้เนี่ยบรรลุเป้าหมายผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ของแชมเปี้ยนลีกไปได้เรียบร้อยก็กลับมาโฟกัสเกมลีกได้เต็มที่ครับส่วนในบุนเดสลีกาพวกเขาอยู่อันดับที่ สาม โดยมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บออดออดแอดแอดรบกวนครับไม่งั้นเนี่ยอาจจะไล่บี้ติดกลุ่มนำทั้งเลเวอร์คูเซ่นแล้วก็บาเยิร์นใกล้กว่านี้ก็ได้ครับตอนนี้สถานการณ์เริ่มดีขึ้นครับสามนัดหลังสุดในบุนเดสลีกาไลซิกยิงไป แปด ประตูและเอาชนะทีมระดับครึ่งบนของตารางทั้งนั้นนะครับไลซิกจะมาเยือนเกมนี้ด้วยความมั่นใจเพราะนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านชนะฮอฟเฟนไฮม์มา สาม ประตูต่อหนึ่งผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแบนของไลซิกครับมีแต่ผู้เล่นบาดเจ็บนะครับทิโมแวร์เนอร์นะครับแล้วก็ดานี่โอโมนี่เป็นมิดฟิลด์ตัวจี๊ดเลยนะครับแล้วก็มีกองหลังครับวิลลี่ออแบนนัดต่อไปของทั้งคู่ครับมีอะไรกังวลรออยู่หรือเปล่าก็เจอกันอีกทีนึงนะครับหลังจบเกมนี้ก็อีกยี่สิบห้าวันนะครับโดยที่เบเมนเนี่ยจะไปเยือนโบคุมอันดับที่สิบสามครับส่วนไลซิกจะเปิดบ้านเจอกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอันดับที่แปดครับเจอกันอีกทีก็ประมาณเดือนกุมภาเลยนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยราคาต่อรองเนี่ยเปิดมานะครับให้อาร์เบไลซิกเนี่ยบุกมาต่อเบเมนนะครับหนึ่งลูกจ่ายที่ ศูนย์จุดเก้าห้า สูงต่ำเก้าสิบนาทีครับกำแพงอยู่ที่ สามจุดสองห้า จ่ายที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ แล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า จ่ายที่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด กระแสการเล่นจากเอเชียนบุกี้ครับให้ไลซิกต่อเบเมนเท่ากับในเว็บครับต่อหนึ่งลูกแต่คนเนี่ยรองเบเมน หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็คนต่อไลซิกอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ราคาในรอบ สิบสอง ชั่วโมงล่าสุดยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ ถึงเวลาฟันธงการเดิมพันครับหน้าตาต่อรองปัจจุบันขอให้แนวทางถล่มเว็บดังนี้สำหรับคู่แรกครับลุงขอให้ ต่อไลซิกครับหนึ่งลูก แอบต่อแพงไปนิดนะครับไลซิกเนี่ยมาเยือนแต่ต้องชนะสกอร์ห่างสองลูกขึ้นไปถึงจะกินตังนะครับแล้วเบเมนช่วงหลังฟอร์มกำลังกระเตื้องขึ้นด้วยครับทำให้ลุงเนี่ยไม่ชอบเหลี่ยมเต็งเท่าไหร่แต่ถ้าให้เลือกเนี่ยก็ขอไปทางไลซิกที่กำลังมั่นใจจากการชนะติดกันมาสี่เกมครับและ head to head การเจอกับเบเมนสี่ฤดูกาลหลังสุดที่มาเยือนนะครับไลซิกเนี่ยมีสถิติชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็ไม่แพ้เลยนะครับเจอกันในช่วงหลังๆเนี่ยเหมารอบบุกมาทุบอย่างเดียวเลยครับแน่นอนครับเบเมนเนี่ยเจ้าบ้านที่เท้าอุ่นๆใกล้โซนแดงก็คงต้องมาสู้เต็มที่แน่ผลเสมอไม่ดีต่อทั้งคู่ครับดังนั้นเกมนี้น่าจะเกมเป็นเกมเปิดนะครับแต่หมัดต่อหมัดวัดกันช่วงนี้ไลซิกดีกว่าแน่ครับบวกกับราคาแพงไปดูเหมือนล่อให้รองนะครับรู้ว่ากัดฟันไปทางทีมเยือนไลซิกดีกว่าส่วนผลรวมประตูสูงต่ำเก้าสิบนาทีครับลุงจ่มให้ไปที่ ดอกจันสกอร์สูง สามจุดสองห้า เนี่ยครับชอบเหลี่ยมสูงไปที่เหลี่ยมสูงดีกว่า เพราะคาดการณ์ว่าเกมนี้เนี่ยเราน่าจะได้เห็นประตูจากทั้งสองฝั่งก็มีเหตุผลดังนี้นะครับเบเมนเนี่ยแต้มของพวกเขานะครับส่วนใหญ่ในฤดูกาลนี้มาจากการเล่นในบ้านนะครับวันนี้พวกเขาหวังแน่นอนครับว่าจะมีผลการแข่งขันที่ดีในการเจอกับไลซิกครับแต่คู่แข่งของพวกเขาเนี่ยอย่างไลซิกเนี่ยทีมที่เล่นได้อย่างแข็งแกร่งในช่วงหลังอย่างที่บอกไปตะกี้ว่าชนะมาสี่เกมติดแถม head to head สี่ครั้งล่าสุดในการบุกมารังของเบเมนก็ดีกว่าครับแต่ไลซิกเองเนี่ยก็เสียประตูในเกมเยือนถึงสิบประตูในห้าเกมเยือนก่อนหน้านี้ครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมลุงคิดว่าจะได้เห็น การยิงประตูจากทั้งสองฝั่งแล้วก็จบด้วยสกอร์สูงนะครับสกอร์ที่คาดคิดว่าไลซิกจะชนะไปได้หนึ่งประตูต่อสามครับแล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ลงว่าน่าสนนะครับคู่แรกครึ่งแรกนะครับน่าจะมีประตูก็รอเลทต่ำแล้วให้กดคู่นี้ส่วนตัวครับเน้นไปทางดอกจันสกอร์สูง สามจุดสองห้า ส่วนเช่นเคยครับอีกสองคู่สองทีมที่เอามาฝากกันเป็นทางไปต่อสเต็ปก็ดีหรือว่าจะตีเดี่ยวก็สวยครับคู่ที่สองครับไปกันที่เกมลาลิก้าคู่ระหว่างราโยบาเยกาโนครับผึ้งน้อยจะเปิดบ้านเจอกับพี่ค้างคาวครับบาเลนเซียเตะกันเวลาตีหนึ่งภาพรวมครับไปกันที่เจ้าบ้านก่อนราโยนะครับราโยสิบเจ็ดนัดมีอยู่ยี่สิบแต้มครับปัจจุบันอันดับที่สิบเอ็ดส่วนบาเลนเซียอันดับติดกันเลยนะครับอันดับที่สิบนะครับก็สิบเจ็ดนัดมีอยู่ยี่สิบแต้มเท่ากันนะครับแต่ลูกได้เสียเนี่ยบาเลนเซียดีกว่าโดยเกมล่าสุดที่ทั้งคู่ที่เจอกันเป็นเกมลีกนะครับที่บ้านของบาเลนเซียก็เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่นี้สิบครั้งหลังสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นราโยนะครับชนะไปสองครั้งเสมอกันเจ็ดครั้งบาเลนเซียชนะไปหนึ่งครั้งเนี่ยออกไปทางเสมอกันบ่อยมากกว่านะครับ มาที่เจ้าบ้านก่อนนะครับ ราโยบาเยกาโนครับมักจะเกาะแถวกลางตารางอย่างมั่นคงครับนับตั้งแต่พวกเขาเนี่ยเคลื่อนเลื่อนชั้นนะครับมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับฤดูกาลนี้ก็ยังคล้ายเดิมครับแต่ช่วงนี้ฟอร์มไม่น่าประทับใจชนะเพียงนัดเดียวจากเจ็ดเกมหลังสุดในทุกรายการนั่นแปลว่าถ้าไม่ปรับปรุงฟอร์มจากกลางตารางเนี่ยอาจจะร่วงลงไปเรื่อยๆครับเกมล่าสุดของราโยครับก็บุกไปแพ้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งกับโอซาซูน่าครับเสียประตูได้ครึ่งหลังครับสมาธิหลุดแวบเดียวครับถึงตายเลยนะครับส่วนทีมเยือนครับคุณชายค้างคาวบาเลนเซียครับมีความคล้ายคลึงกับราโยบาเยกาโนในฤดูกาลนี้ซึ่งโดยส่วนใหญ่พวกเขาทำได้ดีนะครับแต่ช่วงหลังนะฟอร์มไม่ค่อยดีเหมือนราโยเลยนะครับเพราะบาเลนเซียเนี่ยชนะเพียงนัดเดียวจากหกเกมหลังสุดเกมล่าสุดครับในเกมนัดที่แล้วเล่นในบ้านเสมอกับบาร์เซโลนาหนึ่งประตูต่อหนึ่งสิ่งที่ตลกคือราโยน่ะที่เล่นกับบาร์เซโลนาไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนก็จบที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเสมอกับบาร์เซโลนาเหมือนกันนะครับสกอร์เดียวกันเลยครับ ดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติ คู่นี้ลุงให้ รองบาเลนเซียปอปอเสมอครบครึ่ง สูสีกันมากๆครับเพราะทั้งคู่เนี่ยอันดับติดกันแล้วก็คะแนนเท่ากันบาเลนเซียทีมเยือนเนี่ยมีเกมที่ชนะเยอะกว่าแต่ก็แพ้เยอะกว่าครับส่วนราโยเนี่ยจำนวนเกมชนะน้อยกว่าแต่ก็แพ้น้อยครับส่วนใหญ่เนี่ยหนักไปทางเสมอและบาเลนเซียเนี่ยก็มีจำนวนประตูที่ยิงได้เยอะกว่าครับจากตรงนี้เนี่ยก็มองว่าบาเลนเซียเนี่ยจะดูดุดันกว่านิดๆครับนั่นทำให้ลุงมองว่าเกมนี้เนี่ยมีสิทธิ์ออกได้สามหน้าเลยดังนั้นเมื่อราคาออกมาแบบนี้ก็รองบาเลนเซียไปดีกว่านะครับกินสองหน้าเสมอกินครึ่งชนะกินเต็มส่วนสูงต่ำเก้าสิบนาทีลุงจ่มให้ไปที่สกอร์ ต่ำครับดอกจันสกอร์ต่ำเน้นสกอร์ต่ำ สองจุดสองห้า อย่างไรก็ตามนะครับเต็งมันสูสีไปเราหลบมาเล่นสกอร์ต่ำดีกว่าครับลุงมีเหตุผลรองรับดังนี้นะครับราโยเนี่ยยิงได้เพียงสองประตูในสามเกมหลังสุดครับแล้วก็ทั้งสามเกมจบด้วยสองประตูหรือว่าน้อยกว่านั้นครับส่วนบาเลนเซียยิงได้สามประตูจากห้าเกมก่อนหน้าทั้งคู่เนี่ยมีการทำประตูที่น้อยในช่วงหลังครับแล้วเกมนี้เนี่ยมาเจอมาตัดแต้มกันเองอาวุธหนักเนี่ยไม่มีทั้งคู่แล้วยังต้องมาระแวงกันเองอีกนะครับดูว่าเกมนี้น่าจะหนืดๆลูกเดียวอาจจะมีผลแพ้ชนะได้เลยแต่ทางสกอร์ต่ำดีกว่าครับสกอร์ที่คาดคิดว่าเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง แล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับดูว่าไม่น่าสนข้ามไปดีกว่าคู่นี้ส่วนตัวครับให้เน้นนะครับไปที่สกอร์ต่ำครับ สอง จุดสองห้า ส่วนคู่ที่สามที่เอามาฝากกันครับก็ยังอยู่ที่เกมลาลิก้าสเปนครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างแอตเลติโกมาดริดครับจะเปิดบ้านเจอกับเกตาเฟ่เตะกันดึกเลยนะครับตีสามครึ่ง ภาพรวมนะครับ ไปกันที่เจ้าบ้านก่อนแอตเลติโกมาดริดปัจจุบันอันดับที่สี่ของตารางครับสิบหกนัดเก็บได้ทั้งหมดสามสิบสี่แต้มส่วนเกตาเฟ่ครับอันดับที่แปดครับสิบเจ็ดนัดเก็บได้ทั้งหมดยี่สิบห้าแต้มครับโดยนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับเป็นการเจอกันที่บ้านของแอตเลติโกมาดริดในเกมลีกครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่นี้สิบเกมหลังสุดที่เจอกันนะแอตมาดริดสถิติคมบานครับชนะไปแปดเสมอสองโดยที่เกตาเฟ่น่ะสิบเกมหลังสุดไม่ชนะเลยนะครับ เจ้าบ้านครับ ในช่วงสิบปีที่ผ่านมานะแอตเลติโกมาดริดอยู่ในท็อปสามหรือท็อปสี่ทีมชั้นนำของลาลิก้าตลอดครับโดยมีสองฤดูกาลที่พลิกเนี่ยไปไกลถึงขั้นคว้าแชมป์ลาลิก้าได้ด้วยซ้ำแต่ฤดูกาลนี้ครับพวกเขาอยู่ห่างจากคิโรนาอันดับที่หนึ่งอยู่เจ็ดแต้มแล้วนะครับปัญหาหลักของตามีแอตเลติโกมาดริดฤดูกาลนี้คือการเล่นเกมเยือนนะครับซึ่งพวกเขาเก็บได้เพียงแค่สิบแต้มจากแปดเกมครับแปดเกมก็ยี่สิบสี่แต้มนะครับก็เก็บได้แค่สิบจากยี่สิบสี่แต้มเท่านั้นเองซึ่งมันเป็นคะแนนที่หายไปเยอะมากนะครับในทางกลับกันเนี่ย ในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยแอตเลติโกมาดริดเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมครับแล้วก็ผ่านรอบน็อกเอาท์ไปอย่างง่ายดายในฐานะอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม E ครับหรือว่าปัญหาเนี่ยอาจจะเกิดจากการจับปลาสองมือครับมัวกังวลในแชมเปี้ยนลีกมากเกินไปส่งผลถึงให้ฟอร์มในลีกด้วยนะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็ เนี่ยเกมเยือนเนี่ยเล่นไม่ดีนะครับบุกไปแพ้บิลเบาสองประตูต่อศูนย์เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนสุดเลยนะครับ ส่วนทีมเยือนครับช่างกลเกตาเฟ่ครับโผล่มาในฤดูกาลนี้ด้วยฟอร์มเด็กโฟคิงเลยนะครับแล้วก็ทำได้ดีซะด้วยสิบสามเกมหลังแพ้แค่เกมเดียวครับแล้วก็หกเกมหลังชนะถึงสี่เกมโดยชนะรวดสามเกมหลังสุดตอนนี้เนี่ยห่างจากพื้นที่โซนยุโรปเพียงสี่แต้มครับลาลิก้าปีนี้นอกจากคิโรนาแล้วเกตาเฟ่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เซอร์ไพรส์ขึ้นมาครับต้องดูว่าสไตล์การเล่นที่ดุดันหนักหน่วงเสียบเป็นเสียบนะครับจะพาพวกเขายืนได้ยาวไปถึงปลายฤดูกาลไหวไหมเพราะนอกจากจะเสี่ยงเหลืองเสี่ยงแดงแล้วยังใช้แรงเยอะแล้วก็การใส่สุดในจังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ยยังเสี่ยงเจ็บอีกต่างหากครับเกมล่าสุดอะเกตาเฟ่โว้ยนะครับช่างกลเกตาเฟ่บุกไปอัดเทพบุตรยูโรป้าอย่างเซบีย่านะครับเละคาบ้านเลยนะครับศูนย์ประตูต่อสามกำลังห้าวเลยนะครับ ดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติครับคู่ดึงจมให้ ดอกจันรองเกตาเฟ่ครับลูกควบลูกครึ่ง เจ้าบ้านครับแอตเลติโกมาดริดยิงได้เพียงสี่ประตูจากสี่นัดหลังสุดครับในทางกลับกันอย่างที่บอกไปเกตาเฟ่แพ้เพียงแค่เกมเดียวจากสิบสามเกมก่อนหน้านี้ครับและพวกเกตาเฟ่ไม่รู้เป็นอะไรนะครับดุเป็นพิเศษในการเจอกับแอตมาดริดเห็นได้จาก head to head สิบครั้งล่าสุดที่คู่นี้เจอกันมีการแจกใบแดงไปสักเจ็ดเกมนะครับและแม้ head to head สิบเกมหลังสุดเกตาเฟ่จะไม่ชนะเลยแต่ถ้าดู head to head การบุกมาเยือนลังหมีของเกตาเฟ่เนี่ยสี่เกมหลังสุดครับถ้าเอาเราเราเอาราคาของคืนนี้นะครับซึ่งคือแอตเลติโกมาดริดต่อลูกควบลูกครึ่งเนี่ยสี่เกมหลังสุดเกตาเฟ่มีสถิติเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สามแต่แพ้ไม่ขาดนะครับแพ้แค่ลูกเดียวแปลว่าถ้าเล่นเกตาเฟ่เนี่ยถึงแพ้แต่ได้ตังค์ครับดังนั้นราคาวันนี้เปิดมาแบบนี้ลุงกัดฟันวัดใจช่างกลเกตาเฟ่ครับรองไปครับแพ้หนึ่งลูกยังได้ตังค์ สูงต่ำเก้าสิบนาทีครับลุงจ่มให้ไปที่ สกอร์สูง สองจุดห้า เหลี่ยมนี้จริงๆเนี่ยดูยากนะครับมันมองยากตรงที่ไม่รู้ว่าแอตเลติโกมาดริดจะมาแผนไหนครับคือโดยพื้นฐานของแอตมาดริดเนี่ยเป็นทีมที่ขึ้นชื่อว่าเล่นบอลแบบกองโจรครับเน้นผลนะครับแล้วก็มักจบสกอร์ต่ำคืออันนี้เนี่ยเป็นภาพจำติดตัวจากสไตล์การคุมทีมของซิเมโอเน่นะครับแต่ถ้าคืนนี้เนี่ยงัดท่าไม้ตายท่านี้มานะครับงัดไม้ตายก้นหีบมาใช้เนี่ยก็แปลว่าแน่นอนสกอร์ต่ำนะครับแต่แอตมาดริดเนี่ยก็เล่นบอลเกมรุกมากขึ้นอย่างสังเกตได้ชัดในฤดูกาลนี้ครับในขณะที่เกตาเฟ่เองช่วงนี้ก็มาดีมาดุเหลือเกินนะครับดังนั้น ดังนั้นนะครับรู้ว่าเกมนี้เนี่ยถ้าถามลุงลุงว่า อาจจะนะครับมีประตูจากทั้งสองฝั่งก่อนที่สุดท้ายเนี่ยแอตมาดริดที่เล่นในบ้านจะเฉือนชนะไปได้ครับแต่สุดท้ายเต็งเราจะได้ตังค์ครับรวมถึงสกอร์สูงด้วยสกอร์ที่ห้าที่ว่าแอตเลติโกมาดริดชนะไปสองประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่หนึ่งลูกรู้ว่าน่าสนนะครับคู่นี้ส่วนตัวเน้นไปทางดอกจันครับรองช่างกลเกตาเฟ่ครับลูกควบลูกครึ่ง สรุปทั้งสามทีมที่ลุงจ่มสี่สามสามให้เอาไปถล่มเว็บในวันนี้ครับ ไลน์ เอส ไอ ซี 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 สามสามสาม ใจดีให้ฟรีทั้งสามตัวคู่แรกครับให้ต่ออาร์เบเลติกแต่ให้เน้นนะครับดอกจันไปทางสกอร์สูง สามจุดสองห้า คู่ต่อมารองบาเลนเซียปอปอเสมอครบครึ่งแต่เน้นไปทางดอกจันสกอร์ต่ำ สองจุดสองห้า ครับส่วนคู่สุดท้ายให้ดอกจันรองเกตาเฟ่ครับเน้นรองเกตาเฟ่ลูกควบลูกครึ่งครับแล้วก็ไปทางสกอร์สูง สองจุดห้า ครับ ทั้งหมดก็เป็นทีมที่ลุงจ่มชอบในวันนี้ครับถ้าชอบเหมือนกันก็เชียร์ด้วยกันแล้วก็อย่าลืมครับแอดไลน์มาไลน์ เอส ไอ ซี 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 สามสามสาม จัดให้จบครบวงจรทั้งลุ้นทั้งเชียร์ทั้งทรรศนะทีเด็ดที่นี่ที่เดียวแล้วก็ลุ้นเครดิตครับฟรีทุกวันกับเกมทายสเต็ปสามโดยอย่าลืมครับแอดมาที่ไลน์ไซ ซี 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 สามสามสาม ไลน์ เอส ไอ ซี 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 สามสามสาม แจ้งแอดมินดึงเข้ากลุ่มแล้วมาสนุกกันได้ทันทีครับทุกบ่ายสองมาเจอกันฝากกดติดตามด้วยขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ